วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้มาทำอะไรก็ไม่รู้ มาทำอะไรวะ
มาทำอะไรอะวันนี้
มาแต่งลูกโป่ง ไม่รู้จะขอใครก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าแต่งแล้วมีผัวเพิ่มไม่ได้แล้วนะมึง หลอกหลอกหลอกวันนี้มาทำเซอร์ไพรส์นะคะ คุณซันนี่เลือกวันพฤหัสเป็นวันธรรมดา
ฝนก็ตก
ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะร่วงหรือจะรอดนะคะ
<laughs> แนบเนียนซะจริงๆ เจอกัน
ไปดูดเหรอครับ เดี๋ยวผมกระโดดถีบฮะ
กำลังจะเล่นเลย
กำลังจะเล่นเลยพี่ นั่นไง นั่นไง อ่ะพี่นี่ปล่อยมือเลยพี่โอเคครับ
อยู่ดีระวังกระจกข้างๆนะ
โอเคไม่เป็นไรนิดหน่อยมัน เอาค่อยๆมาครับค่อยๆมาช้าๆ
แยกปล่อยก่อน
เออทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆไม่อยู่เฉยๆ
ปิดทำไมอ่ะ
ปิดตาก่อนนะ
จะไปไหนนี่กลับที่พักหรือเปล่าเปิดได้ตอนไหนเปิดยัง
ยังห้ามเปิด
ต้องมี something แน่ๆเลย
มีอยู่ที่หนึ่งอยากพาไปว่าห้ามเปิดตาห้ามเปิด
เธอรู้ไหมว่าอันนี้มันปิดไม่สนิท
เธอก็ปิดให้มันสนิทสิ
<laughs>
เธอก็ปิดให้มันสนิทสิ
ทำไมรถมันดูเวียงๆอ่ะ
เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ปาดหน้า
เธอขับดีๆสิเราตื่นเต้นเราใจคอไม่ดีเลย
อ๋อเหมือนจะหลงว่ะ
ถึงยัง เธอมันโอเคหรือเปล่า
มันโอเคเธอปิดไว้เธอปิดไว้
<laughs> เธอทำอะไรอ่ะเธอจะเอาเรามาแกล้งอะไรหรือเปล่าเฟิร์สกับโบอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เธอปิดไว้เด้งทีหนึ่ง
เธอรู้ไหมว่าการปิดตากับการเปิดตาดูทางมันคนละโลกกันเลยอะ
เรารู้
ว่ามันตื่นเต้นนะมือเย็นไปหมดแล้วอะ
ไหนก็จับมือหน่อย
มือเย็นจริงๆ
เอ้ยมือเย็นจริงๆ
<laughs> มือเย็นแล้วจริงๆเนี่ยให้รัก
อ๋อทำไมมือเย็น
ให้รักขับรถดีๆก่อนที่รักตั้งใจขับรถก่อน
นี่ขับดีอยู่
มันดูขลุกขลักอะ
แต่เราอยู่ตรงนี้นะ
ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ไม่ได้ห้ามเปิดห้ามเปิดไม่ได้ไม่ได้ห้ามเปิดเด็ดขาดเดี๋ยวเฉยก่อนห้ามเปิดนะเอามือมาเอามานี่โอเคเอาลงมาลงมา
ขอดูนิดนึง ไหน
อ่ะเอามานี่มานี่มานี่
เราชนอะไรหรือเปล่า
ไม่ชนเราจับอยู่เธอเชื่อใจเราดิเชื่อใจเราดิ
เฮ้ยมันเป็นพงหญ้า
มันมาได้เชื่อเราเดี๋ยวหมุนตัวกัน3ที หมุน
ขอฉี่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ลาดขึ้นนิดนึงลาดขึ้นนิดนึง
เราสามารถเดินได้หรือเปล่า
เดินได้เดินได้
มันไม่ปกติ
อีกขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
ได้
อีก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 
เธอเรากลัวล้มอ่ะ
เธอไม่ต้องกลัวล้มเราอยู่ข้างหน้าเธออ่ะโอเคมาอีกมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคยืนตรงนี้นะ
โอเค
ยืนตรงนี้นะ นี่นะ
นี่ครับ
นิ่งนะ
โอเค
นิ่งนะอ่ะเธอ หันหลังมาอีกอีกอ่ะหยุดนิ่งแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เราได้ยินเสียงเหมือนเปิดกระจกรถ
แป๊บนึงนะ1 2 3เปิดตา
อุ้ย เดี๋ยวคันนี้คุณ อันนั้นใครอ่ะ มาได้ยังไง โอ้ เอานี่ลิงก่อน โอ้ยเดี๋ยวขอแอบดูก่อนนะขอจ้องก่อน ใช่ให้ฉันใส่รองเท้านี่มาได้ยังไงวะขอบคุณนะคะ
ไม่รู้ว่าแต่งงานกันนะที่รัก
มาได้ยัง
แต่งงานกัน
แต่งงานได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเอ็นนี่ก่อนนะขอเวลาแป๊บนึง ขอมองภาพนี้ก่อน ขอมองภาพนี้ก่อน ฉันจะไม่สวยฉันจะไม่ร้องไห้ โอเค
ขอบมือกันเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ข้างซ้ายสิ
โอเค
แต่งงานกันนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอากันนะ
ดูดีแล้วเดี๋ยว
คร
ขอบัคุณมากเลย
บ
นี่มาถึงไหนเนี่ยนี่คือที่ไหนอ่ะอันนี้เอามาเป็นพ็อปหรือว่าซื้อให้จริงๆก็ให้กูหน่อย
ซื้อให้เอาไปใช้ได้เลย
มาได้ยังไงโอ้ยขอบคุณค่ะ ตบมือสิคะตบมือทุกคนตบมือรออะไรตบมือค่ะตบมือ
นี่มีหลายคนดูด้วยมีใครมาอีกมีใครมาอีก
มีใครมา
มีใครมาอีก
ว้า
มีใครมาอีกวันนี้ถามถึงวิลินใช่ไหม
โอ้ยวันนี้เพิ่งบอกให้ดู
วันนี้พูดถึงวิลินคิดถึงหนูดีนี่เพื่อนเอามาให้ คิดถึงหนูดีคิดถึงวิลินพิธีมา
โอ้ย
พี่ดีพี่
ขอบคุณมากเลย
นี่บิ๊กปัก <laughs> เมื่อกี้พูดถึงบิ๊กใช่ป่ะ
มาได้ไง คือเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงแก๊งนี้ว่าคิดถึงอยู่
เมื่อกี้พูดถึงทุกคนเลยพูดถึงปักพูดถึงปักพูดถึงบิ๊กพูดถึงวิลินพูดถึงวิลินแล้วก็พูดถึงหนูดีแต่คนเดียวที่ไม่พูดถึงคือพิธีไม่พูดถึงเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้ก็คุยกับโมใช่ป่ะเธอพิมพ์หาโมบอกว่าอยากมาเขาใหญ่ใช่ป่ะ
ก็ชวนมันมาว่าเมื่อกี้มาไหมมาเขาใหญ่ไหมอย่างนี้
นี่ไง มาแล้ว นี่มาแล้วแล้วเมื่อกี้ขึ้นรถมาบอกว่าโบกับเฟิร์สมาด้วยหรือเปล่าโอเคโบเฟิร์สมาครบเลย
ขอบคุณมาก อันนี้ยังไม่ได้ say yes เลย
ตอบไปแล้วเมื่อกี้ฉัน record เสียงไว้
อ๋อเหรอ
ฉัน <laughs> record เสียงไว้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะ เราอยู่กันกับโมยา Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ muni Channel ค่ะวันนี้เราเป็นนางเอกนะคะของเรื่องนี้ดูสิคะหลังจากที่เรามีเขาเรียกว่าอะไรวะ
เวล
เวลหลังจากที่เรามีเวลแล้วเราก็อ๋อไม่น่าเหรอให้กูใส่ชุดนี้มา
เดี๋ยวแต่ไม่ต้องห่วงเวลเรามีหลายอันค่ะเพราะว่าพวกกูเตรียมของตัวเองไว้หมดแล้ว
นะเขาไม่ได้เซ็ตนะมึงรู้ยังเนี่ย
เรื่องอะไร
ว่าเนี่ยเขาของจริงๆนะเขาไม่ได้เซ็ตนะ ไม่ขอกูก็เอากูนาทีนี้กูก็เอาถ้าไม่ขอบอกเลยถ้าจะขอขนาดนี้แล้วนะคะ
ซันนี่ยังไงคะรู้สึกยังไงคะวันนี้
ก็ถ้าเขาขอขนาดนี้ก็ต้องเอาแล้วครับ
เอา
เดี๋ยวฮัลโหลเธอขอฉันไม่ใช่เหรอ
เนี่ยคะ
เอาเหรอ
วันนี้เพื่อนๆมีคำถาม
คำถามว่า
ทำไมต้องวันพฤหัสทำไมต้อง16ทำไมต้องเป็นกลางเดือนทำไมตอนที่พวกกูต้องประชุม
เอาตรงๆนะ
เอาตรง
เขาหยุดวันพฤหัสพุธพฤหัสเพื่อความเนียนป่ะเราจะไปพฤหัสศุกร์เราจะไป
พฤหัสศุกร์ฉันหยุดพฤหัส
อุ้ยพุธพฤหัสนี้คือใครหยุดวะ
request วันหยุดเขาไม่ได้อีกคนนึงกูจำผิดโอเคนะ
อ๋อ
หยอก ก็คือเขาหยุดวันนี้เราก็เลยแบบเนียนแต่ว่าที่ที่ดีคือที่อีก
ค่ะ ค่ะ อ๋ อ
point นึงคือเดือนนี้คือเดือนที่เราครบรอบที่เราคบกัน
อุ้ยโรแมนติกจังเลย
แต่เราอะครบ รอบกันวันที่ 18แต่วันนี้วันที่16
อ่ะคุณไม้จำได้ไหมคะ ว่ามึงจำไม่ได้โอเค18วันนี้กูมาเผาบ้านเขา
เกลียดความเป็นเพื่อนนะที่รู้ว่าแบบเพื่อนจำไม่ได้
เลิกลักไงเลิกลัก
เลิกลักเลิกลัก
เราเลิกลักแล้วหนึ่งไง
ไม่เอาไม้มาจำได้บอก18 18อย่างงี
เออ้ เกลียดที่แบบไม่รู้รู้ว่าเพื่อนไม่รู้อ่ะเรียบร้อยนะคะทุกคน
ไม่รู้ ไม่รู้
ตอบค่ะ yes ค่ะ yes
Yes yes
อ๋อ yes yes อ๋อ yes yes ค่ะ
yes โอเคไปขอบคุณเพื่อนกัน บ๊ายบาย เธอรู้สึกยังไงเรา ตั้งแต่ลงมาเห็นปุ๊บนู่นนี่นั่น
ลงมาไม่รู้มาถ่ายคลิปนึกว่าแกล้ง
นึกว่าแกล้ง
นึกว่าจะทำคลิปแกล้งอะไรกันก็ที่ถามไงบอกเฟิร์สกับโบมาด้วยหรือเปล่าถามตั้งแต่แรกเลยเฮ้ยปิดตามมาขนาดนี้ไม่น่าจะธรรมดาแล้ววัน
ถามตั้งแต่บนรถ ปิดตากันนะ
จะไปไหนนี่กลับที่พักหรือเปล่าเธอทำอะไรอ่ะเธอจะเอาเรามาแกล้งอะไรหรือเปล่าเฟิร์สกับโบอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ปิดไว้ เธอปิดไว้พอเธอเข้ามาข้างในเธอเป็นไง
ก็คิดยังคิดว่าเล่นอยู่
จริงเหรอ
จนแบบปล่อยมือก็งงแต่ปิดตาวันนี้จะเล่นอะไร <laughs> วันนี้มาธีมไหนกันแน่ แล้วก็คิดว่าเอ้ยทำไมมันผิดปกติไม่ได้คิดเรื่องการขอแต่งงานเซอร์ไพรส์อะไรใดๆเลยเพราะทุกอย่างมันปกติมากเพราะปกติเธอก็ชอบเซอร์ไพรส์อะไรแปลกๆอยู่แล้วไง
เอามานี่มานี่มานี่
เราชนอะไรหรือเปล่า
ไม่ชนเราจับดิเธอเชื่อใจเราดิเธอเชื่อใจเราดิ
เฮ้ยมันเป็นพงหญ้า
มันมาได้เธอเชื่อเราเดี๋ยวหมุนตัวกัน3ที หมุน
ขอฉี่ก่อนนะ
ไม่ได้
ปวดฉี่
แล้วพอเปิดตามาเห็นใครคนแรก
เปิดตามาเห็นโมย่าคนแรกคานอยู่ที่พื้น
แล้วซึ่งจะบอกว่าแรกสุดเลยมันเนี่ยตัวจะหลุดคนแรกเลย <laughs> จะหลุดเลย
คือเว็บนั้นคือรู้แล้วว่ามันไม่ธรรมดา
คือรู้ว่า อ่า
นะต้อง special occasion อะไรสักอย่างละ
อ่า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 
แล้วก็เห็นรถมินิก็เห็นรถแล้วก็เห็นอันนี้แหละลูกโป่งเนี่ย
ง่า
Will You Marry Me แล้วก็อ๋อรู้ละโอเคมันคือแบบ
แป๊บนึงนะ1 2 3เปิดตา ตอนนั้นเป็นไง
วืบเลยว่าแบบอุ้ยต้องทำหน้ายังไงวะ <laughs> ต้องทำตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือพอเปิดปุ๊บเธอแบบเธอบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงขอจำก่อน
อ่าใช่
ขอจำภาพนี้ก่อน
ขอเวลาแป๊บนึง ขอมองภาพนี้ก่อน คือเป็นจริงๆเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบเก็บภาพเป็นความทรงจำแต่ณตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มาได้ไงเราก็รู้สึกว่าโอเคเราขอเวลาแป๊บนึงในการ
อืม อืมอืม
memory ว่าณตอนนั้นอะบรรยากาศณตอนนั้นณ position นั้นเธอทำยังไงรอบตัวเป็นยังไงมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราจะได้จำไว้ให้ดีที่สุดทุก
มันมีอะไรบ้าง
detail งั้นเออก็เลยบอกขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอจับก่อนขอจำก่อนทาดา
ไมค์เนี่ยถ้าเทียบในชีวิตนะไมค์เป็นรักครั้งแรกในชีวิตนะเป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตนะ ที่เรารักประมาณป .5 ป .6 เนี่ยแหละก็คือชอบเป็นผู้หญิงคนแรกที่ชอบเราก็จะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะจะมีเขาอยู่ในใจมาตลอดว่าเฮ้ยเราเคยชอบผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะมาได้เป็นแฟนกับเขาคือแต่เขาจะติดอยู่ในใจเราตลอดว่าต่อให้เขาแบบนี้เขายังไงเขาก็จะเป็นไมค์คนนั้นตลอดสำหรับเรานะนี่เราอยากให้วันนี้เป็นวันที่เธอจดจำเราก็อยากให้เธอมีเพื่อนสนิทที่เธอรักมากๆจริงๆอ่ะอยู่ใน moment นี้ของเธอด้วยแล้วก็ในเพื่อนสนิทของเราอะไรเงี้ยก็คือทุกคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยเราว่ามันเป็น moment ที่ดีเป็นเวลาที่ดีที่มันน่าเก็บไว้มันดูมีค่ามากจริงๆไม่ว่ามันจะผ่านไปอีกกี่ปีอ่ะเหมือนเราอ่ะฝัง time capsule เอาไว้อ่ะถ้าเราทำวันนี้ให้มันดีแล้วเรามองย้อนกลับมาทุกอย่างมันก็จะดี
อืม อืม
เรามองอย่างนี้มากกว่าก็เลยเป็นวันนี้ขึ้นมา อะไรกันต่อเธอ
อ่ะเรา recap สั้นๆ
อืม
อ่ะของเธอ
ตอนเตรียมก่อนมาดีกว่าอ่ะให้ซันนี่เล่า
โห ตอนเตรียมก่อนมานะเอาตรงๆมันมี conflict ค่อนข้างเยอะหลายอย่างเหมือนกันตั้งแต่แรกคือเราคิดแผนนี้ไว้นานแล้วว่าโอเคมันต้องออกมาเป็นอย่างนี้ต้องเป็นรถมินิเนาะเพราะว่าไมค์ชอบรถมินิก็คือคุยกับพี่ทีไว้ step แรกเราเป็นมินิคลาสสิก
อืม
จะมินิคลาสสิกไปไปมามาสุดท้ายได้ตัว Converse นี้มาก็เลยเอา Converse มาก็คิดไว้ว่าวางแผนเลยทีแรกก็คือคุยกับแตงโมบอกว่าคือแตงโมเป็นเพื่อนสนิทไมค์มากๆเราก็เลยทุกอย่างเราต้องสื่อสารผ่านโมอย่างเดียวเราอ่ะเคยคุยกับหนูดีไว้ตอนงานแต่งของเพื่อนใหม่ก็บอกหนูดีเราอ่ะมีเรื่องต้องรบกวนหนูดีเดี๋ยวเราให้โมติดต่อไปมันแบ่งเป็นทีมจริงๆนะทีมรถคือฝั่งพิธีทีมที่เซตพวก
อืม อืม
prop พวก run อะไรทุกอย่างก็คือเป็นฝั่งไอซ์ฝั่งโมฝั่งหนูดี
อ
แล้วก็มีเพื่อนฝั่งเราที่เข้ามา
ืม
sub อีกทีหนึ่งมาช่วยอีกทีหนึ่งมี run คิวมีช่างทีมช่างภาพก็มีอาชิตวิดีโอเป็นน้องโบเป็นน้องเฟิร์สทุกอย่างทุกคนเป็นทีมเวิร์กหมดเลยประมาณนี้
โอเค เราโชคดีที่เรามีเพื่อน
เพื่อนน่ารัก
เพื่อนน่ารักเพื่อนที่ดีทุกคนเลย
เพื่อนน่ารักมากจริงๆ